มินิโรงงาน สร้างธุรกิจให้กับครัวเรือน สวัสดีครับ ก็เป็นคลิปที่ อยากจะ บอกเพื่อนๆว่า เป็นการปฏิวัติวงการโกโก้ อย่างสำคัญครับ เพราะคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปมินิโรงงานนะครับ เป็นคลิปที่ผมจะ ผลักดันผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับ ให้เกิดขึ้นสัก10 ท่านนะครับในเมืองไทยนะครับ เป็น เครือข่ายเล็กๆนะครับ ที่สำหรับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อขับเคลื่อน ธุรกิจโกโก้อย่างจริงจังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็น เครื่องจักรขนาดเล็กที่มีกำลังผลิตวันละ 3-5 กิโลนะครับ 3-5 กิโล สำหรับ โกโก้ นะครับที่แปรรูปนะครับ ถ้าหากว่าเรามาเน้นปลูกแต่เราแปรรูปไม่เป็นก็เท่ากับจบเกมครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมา แนะนำโรงงานขนาดเล็ก พร้อมกับชุดความรู้ที่ท่านสามารถไปประกอบธุรกิจด้วยตัวท่านเองได้เลย นะครับ เป็นโน้ตฮาวที่ผมสั่งสมมา 5 ปีนะครับ ไม่ต้องใช้ โรงงานใหญ่ๆ แต่เป็นโรงงานขนาดเล็กที่เราสามารถทำขายได้จริงในอำเภอของเราในจังหวัดของเราครับ หลักสูตร มินิโรงงานนะครับ ลงทุน 50,000 บาท มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมีเตาอบขนาด 50 นะครับ เตาอบขนาด 50 กิโลนะครับ เป็นเตาอบที่สามารถอบโกโก้ ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 2-5 กิโลซึ่งสบายๆนะครับ และที่สำคัญคือเตาอบตัวนี้ยังสามารถอบเค้กโกโก้ ซึ่งผมก็สอนสูตรเค้กโกโก้ให้นะครับทำป๊อปคอร์นได้นะครับ แล้วก็ทำคอนเฟลกได้นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ที่เราขายให้กับท่านที่สนใจอยากจะมีโรงงานขนาดเล็กเป็นของตัวเอง ผมก็จะให้สูตรในการผลิตขนมไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถแปรรูปโกโก้ได้จริงๆ และสามารถทำผลิตภัณฑ์โกโก้จำหน่ายได้จริงๆนะครับ ผมไปสอนแบบจับมือทำให้เลยนะครับ1ท่านต่อ1วันนะครับ ผมจะไปส่งเครื่องจักรให้ที่บ้าน และก็ ทำการสอนให้ท่านด้วยนะครับ หลังจากท่าน ผู้ที่สนใจนะครับที่โทรมาหาผมนะครับแล้วก็ทำการ คุยรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับใน คอร์สนี้นะครับก็คือเป็นคอร์สทำมินิโรงงานโกโก้แบบชุมชนนะครับไม่ใช่ระบบโรงงานนะครับแบบชุมชนนะครับอย่างแรกมีเตานะครับเตานี้ทำยังไงครับคือเราจะสามารถอบเมล็ดแห้งได้ อบเมล็ดแห้งท่านก็จะได้สินค้า2ตัวง่ายๆนะครับตัวที่1เรียกว่าโกโก้นิปนะครับโกโก้นิปเนี่ยกระป๋องนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ มูลค่ากระป๋องละ250 บาท200 กรัมโกโก้นิปเนี่ยในท้องตลาดขายกันอยู่กิโลละ 1,000 บาทนะครับถ้าท่านแปรรูปโกโก้นิป50 กิโล ท่านก็คืนทุนแล้วครับอันนี้คือโกนิปนะครับสินค้าตัวแรกที่ผมจะสอนสูตรให้ นะครับตัวที่2นะครับเป็นชาโกโก้ครับชาโกโก้ อันนี้กระปุกละ50 บาทที่ผมขายเวลาผมออกงานนะ ท่านขาย 1,000 กระปุกคืนทุนแล้วครับอันนี้คือชาโกโก้ผมจะสอนให้เลยนะแล้วก็ไปสอนวิธีทำให้ด้วยนะครับ1โกโก้นิป2ชานะครับ3ท่านก็จะ รู้วิธีทำป๊อปคอร์น เป็น3สินค้า3ชิ้นแล้วนะ4นะครับ ท่านมีเตาอบผมก็จะสอนสูตรเค้กโกโก้ให้นะครับอันนี้คือหลักสูตรเฉพาะเลยนะครับสอนให้นะท่านมีสินค้าขาย4อย่างแล้วนะอันนี้คือแบบง่ายๆแปรรูปแบบง่ายๆนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้คือพระเอกนะครับก็คือโกโก้พาวเดอร์แต่จะทำโกโก้พาวเดอร์ต้องทำยังไงนะครับเรามีเครื่อง ปั่นนี่นะครับเป็นเครื่องปั่น เห็นไหมฮะ แต่ว่าตัวที่อยู่ในเซตของ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นขนาด 2,500 กรัมจำนวน2ตัว นะครับมูลค่า 22,450 บาทเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับเราจะปั่นโกโก้พาวเดอร์เนี่ยได้ครั้งละประมาณ2กิโลนะครับตอนนี้โกโก้พาวเดอร์ผมขายกิโลละ500นะครับท่านปั่นโกโก้2กิโลก็เท่ากับ 1,000 นะครับท่านไปปั่นโกโก้ ให้ได้100กิโลครับ ก็จะคืนทุนทันทีครับ 50,000 บาทนะครับเพราะว่าเราขายโกโก้พาวเดอร์กิโลละ500นะครับ100กิโลเท่ากับ 50,000 ก็คืนทุนเหมือนกันอันนี้คือเป็น สูตรที่5นะครับท่านจะได้อาชีพไปละ5อย่างนะครับแต่ว่า ก่อนจะมาเป็นโกโก้พาวเดอร์นะครับก็จะต้องมี ตัวแยกน้ำมันเขาเรียกว่าโกโก้บัสเตอร์นะครับอันนี้คือโกโก้บัสเตอร์นี่เป็นเนยแล้วนะครับ มันมี2แบบนะครับอันนี้แบบเกรด refine นะครับ ปกติก็คือจะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับแล้วก็จะมีที่ท้องตลาดเขาใช้กันคือเป็นเกรดแบบ refine ระดับหนึ่งเลยคือผ่านกระดาษแก้ว แบบสีขาวๆแบบสีเนยขาวๆนะครับซึ่งมันหมดผมก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ใน EP นี้นะครับแต่ว่าผมก็จะสอนให้เหมือนกันนะครับ เป็น6อย่างแล้วนะอันนี้คือท่านจะมีอาชีพเลยนะครับ6อย่างโดยที่ไม่ต้องกลัวโควิดแล้ว แพคเกจจิ้งซึ่ง เราอาจจะไปเพิ่มเติมในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เราเลือกได้เราวางแผนได้ผมจะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ5ปีที่ผมทำธุรกิจมาผมจะสอนอาชีพให้กับเพื่อนๆนะครับอยู่ภาคไหนผมก็ไปให้นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย อาจจะสั่งสินค้าแล้วนะครับประมาณ10วันพอดีนะครับสินค้าถึงจะมานะครับพอเรามีโกโก้บัตเตอร์ขายเราก็จะได้ขายในหลายช่องทางครับกลุ่มคีโตกลุ่ม healthy ชอบตัวนี้ครับนะครับแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเป็นที่ปรึกษาให้ด้วย ที่สำคัญคือผมเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับอันนี้เนยโกโก้นะกิโลละ 1,000 บาทฟังไม่ผิดครับกิโลละ 1,000 หมายความว่าถ้าท่านทำโกโก้50กิโลท่านก็คืนทุนเหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะไปสอนให้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น บาร์ที่ไว้ทำช็อกโกแลตนะครับทำช็อกโกแลตแท่งแบบนี้นะครับอันนี้คือช็อกโกแลตแท่งนะครับอันนี้คือบาร์นะครับผมก็จะให้ทั้งเซตเลยพร้อมกับสูตรสอนช็อกโกแลตให้นะครับ อยู่ในห้องเย็นนะครับมันก็เลยเป็นฝ้าไม่เป็นสีดำ นะครับอันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์ที่ผมทำไว้ใหญ่ๆ นะครับเอาไว้โชว์ให้ลูกค้านะครับอันนี้คือช็อกโกแลตบาร์เราก็สอนด้วยนะครับ8อาชีพแล้วนะครับแพ็กเกจนี้แพ็กเกจเดียวนะครับท่านจะมีมินิโรงงานและพร้อมกับผลิตสินค้าได้8รายการ นะครับ ไม่เหมือนใครทำเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ หลังจากที่มาผลิตแล้วนะครับตัวนี้คือพระเอกนะครับเป็นเครื่องสกัดน้ำมันขนาดเล็กนะครับผมทำน้ำมันเนี่ยนะครับโกโก้เนี่ยประมาณต่อวันคือ5ลิตรเท่านั้นเอง5ลิตรเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องใช้ โกโก้ powder เนี่ยนะครับผงโกโก้เนี่ยนะฮะ บีบเอาเม็ดมาอบแล้วก็ทำการกระเทาะเปลือก บีบเป็นผงโกโก้เนี่ยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่10กิโลเนี่ยครับก็จะได้น้ำมันโกโก้อยู่ประมาณสัก4กิโลนะครับถ้าเป็นสายพันธุ์ชุมพร1นะ ลูกผสมชุมพร1จะได้ประมาณ4กิโลก็คือ10ต่อ4นะครับโกโก้เมล็ดแห้ง10กิโล นะครับที่แกะแล้วนะกระเทาะเปลือกแล้วจะได้น้ำมันโกโก้4กิโลนะครับ ซึ่ง พวกนี้ผมก็จะสอนให้ นะครับเป็นหลักสูตรที่ ผมรับพิเศษนะครับให้แค่10กลุ่มเท่านั้นเองนะครับ10กลุ่มหมายความว่า เป็นเครือข่ายของผมด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตเป็น หับที่ไว้สำหรับผลิตสินค้าแล้วก็มาป้อนผมด้วยเป็นการกระจายอาชีพนะครับให้กับท้องถิ่นนั้นๆนะครับสนใจ อยากมีโรงงานขนาดเล็กแบบผมนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 062 5656668 ครับผมรับจำนวน10ท่านนะครับซึ่ง มาสร้างอาชีพนะครับแล้วผมก็จะเป็นที่ปรึกษา เรื่องของการแปรรูปโกโก้แบบง่ายๆให้ด้วยนะครับ ชุดด้านหลังเนี่ยนะครับที่ผมให้มาเนี่ยเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะครับก็จะมีเครื่องบีบน้ำมันนะครับมูลค่า 12,900 นะครับ1ตัวเป็นเกรด ทำอาหารนะครับเรียกว่าอลูมิเนียม food grade 304 นะครับแล้วก็เป็นตัวปั่นผง powder นะครับ2ตัว นะครับก็คือ2ตัวตัวละ 2.5 กิโลกรัมก็คือ 2,500 กรัมจำนวน2ตัวเพื่อ เอาไว้บดเมล็ด1นะครับเพื่อเอามา ใส่กับเครื่องนะครับแล้วก็ตำปั่น powder อีก1นะครับเป็น2ตัวเลยนะครับมูลค่า 22,450 บาทนะครับเป็นเกรดอลูมิเนียมนะครับเป็นเกรด food grade เหมือนกันนะครับอลูมิเนียม304นะครับแล้วก็เตาอบขนาด30 ลิตรนะเมื่อกี้แจ้งไปว่าเป็น50 ลิตรต้องขอไปด้วยนะครับ30 ลิตรนะครับมูลค่า 6,500 บาทนอกจากไว้คั่วเมล็ดโกโก้แล้วนะครับเรายังสามารถทำป๊อปคอร์นทำคอนเฟลกทำขนมและผมมีสูตรขนมเค้กโกโก้ให้ด้วยนะครับคือเราให้ตรงนี้เราให้พร้อมสูตรนะครับ แล้วก็มีแมสนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับมีแมสแบบพิมพ์แบบเนี้ยนะครับเป็นแบบ เมลานินอย่างดีนะครับเป็นของ food grade นะครับเป็นเกรดทำอาหารเหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะให้ไป4ชุดนะครับ4พิมพ์แล้วก็อุปกรณ์ มูลค่านะครับ 2,000 บาทนะครับตรงนี้นะฮะก็นี่ก็เกิน 50,000 แล้วนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่นโหลเห็นไหมฮะเห็นโหลไหมครับเอาไว้ใส่โกโก้นะครับผมให้3โหลนะมีใส่โกโก้ powder โหลหนึ่งใส่เปลือกชาโหลหนึ่งใส่เม็ดโกโก้ nib โหลหนึ่งนะครับท่านจะได้เป็นประกอบกิจการเปิดร้านได้เลยนะครับเปิดร้านโกโก้ลงทุนแค่นี้แหละลงทุน 50,000 บาทครับท่านขายแป๊บเดียวท่านคืนทุนแน่นอนโดยที่มีผมเป็น consult นะครับแล้วก็ผมก็จะไปทำรายการให้กับท่านที่ร้านด้วยนะครับสำหรับท่านที่เลือกมาเป็น partner กับผมคือตั้งมินิโรงงานด้วยกันนะครับ mini factory โกโก้นะครับแบบชุมชนเล็กๆนะครับ เราก็เป็นเพื่อนกันผมก็จะบอกให้นะครับในเรื่องของการแปรรูปต่างๆนะครับแล้วก็การทำ powder นะครับผง powder ทำยังไงผมสอนให้หมดเลยนะครับก็คือจ่ายครั้งเดียวจบครับ ดูแลกันตลอดชีพนะครับคือดูแลกันตรงนี้หมายความว่าผมเป็นที่ปรึกษาให้นะครับถ้าสินค้าตัวไหนที่ปกติสินค้าก็มีประกันให้1 ปีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลแต่ถ้าหลังจากนั้นเสียเราก็ซ่อมไปตามความจริงครับว่าเราอันนี้เสียเราก็ซ่อมนี้ก็คือมันมีร้านซ่อมปกตินะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกรดทำอาหารเป็น food grade ทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเซ็ตของดีเพื่อเป็นกองทัพมดในการผลิตสินค้าให้ผมนะครับ partner ที่มีเครื่องจักรตรงนี้นะครับท่านก็ มีช่องทางในการขายก็คือผลิตน้ำมันโกโก้ส่งผมด้วยนะครับก็เป็นการกระจายรายได้ของผมแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าผมคงจะรับไม่เยอะนะครับตอนนี้ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะมีสัก10 จุดนะครับเพื่อกระจายรายได้ไปทั่วประเทศนะครับอาจจะมีภาคอีสานสัก 2-3 จุดนะครับเชียงใหม่สัก2ภาคเหนือสัก 2-3 จุดภาคกลางสัก 2-3 จุดแล้วก็ภาคใต้สัก 3 จุดเพื่อที่จะเป็น chapter ในการกระจายนะครับผลิตภัณฑ์ของผมเพราะว่าถ้าหากว่าผมมาผลิตคนเดียวเนี่ยมันไม่ทันนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เป็นระบบโรงงานขนาดใหญ่เราเป็น โรงงานขนาดเล็กนะครับก็เป็นมินินะครับก็คือเราใช้แบบกองทัพมดนะครับการทำ powder เนี่ยเราอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับโรงงานแต่เป็นเกรด homemade นะครับแล้วก็จะขายแบบธุรกิจ homemade แล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำแบบที่บ้านนะครับก็คือลงทุนนะครับมีแค่นี้นะครับก็ผมให้ทั้งหมดที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรในการทำนะครับแล้วก็มาใช้เครือข่ายโซเชียลในการทำตลาดกับผมด้วยนะครับเรียนรู้คู่กันไปนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ท่านพร้อมกับสูตรนะครับทำโกโก้ nib นะครับโกโก้ powder ทำขนมนะครับสูตรในการแปรรูปที่ท่านสามารถยกเซตเนี้ยไปทำธุรกิจได้เลย ลงทุนแค่นี้จริงๆครับจบครั้งเดียว 50,000 ไม่มีการเก็บลิขสิทธิ์เพิ่มแล้วนะครับครั้งเดียวแล้วก็ท่านก็จะเป็นผมแถมตัวเองเป็นที่ปรึกษา VIP ให้ท่านด้วยนะครับจ่ายครั้งเดียวครับก็คือจ่ายเฉพาะแค่เครื่องจักรนะครับขนาดเล็กที่ผมได้เซตมาให้นะครับทั้งเซตเนี่ยเปิดกิจการได้เลยนะครับกิจการที่ผมทำให้ดูด้านหลังนี่คือเป็นกิจการที่ผมทำจริงแล้วก็ทำจากเครื่อง ที่ผมได้ เรียนรู้มาจากกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าเซตที่ผมให้เนี่ยจะใหญ่กว่าที่ผมเอามาออกรายการนะเพราะว่า มันเป็น food grade ตัวหม้อที่ผมให้ตัวนี้ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยคือ500 กรัมนะครับแต่ว่าตัวที่ผมให้จริงเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้5 เท่าก็คือ 2,500 กรัมนะครับส่วนตัวบีบน้ำมันก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับอีกเท่าตัวนะครับซึ่งมันจะรองรับการทำงานที่ได้หนักขึ้นมากขึ้นแต่ผมคิดว่าโกโก้นะครับถ้าผลิตไม่ต้องมากครับวันละ10 กิโลแล้วเราขายกิโลละ500นะครับก็วันละ 5,000 ภายใน10 วันครับคืนทุนครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ตกงานช่วงโควิดรอบ 3 นะครับ นี่เป็นการ ส่งเสริมผู้ปลูกโกโก้ครั้งใหญ่ นะครับ ด้วยเงินทุน 50,000 บาท 50,000 บาท เซตด้านหลังท่านจะได้ครบเลยนะครับ 10 ท่านแรกผมจะนำวัตถุดิบไปให้ท่านด้วยอีก 10 กิโลนะครับสำหรับ 10 ท่านแรกนะ inbox หรือ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะครับ 062 5656668 แค่นี้เองนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการ เขาเรียกว่าผลักดันธุรกิจโกโก้อย่างจริงจังนะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมว่าตอนนี้นะครับ วงการโกโก้เนี่ยมันเดินมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ มีความกล้าที่จะกล้าเล่นกับมัน กล้าสนุกกับโกโก้นะครับ โกโก้เป็นของกินนะครับ และเป็นของกินของกินมีความหลากหลายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมาสร้างความหลากหลายเฉพาะของเรา คนที่เขาชอบโกโก้แบบเรา เขาก็จะกินของเรา เขาก็รักของเรานะครับ เคสนี้นะครับเป็นการเซตมินิโรงงานขึ้นมา และผมก็สอนทุกอย่างแบบละเอียดนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ที่แน่ๆก็คือคลิปนี้สร้างอาชีพยั่งยืนให้กับวงการโกโก้แน่นอน เกษตรกรทั่วประเทศไม่ต้องกลัวครับ เมื่อมีผมอยู่ทุกท่านก็จะสามารถแปรรูปสินค้าแบบง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับผมลงทุนเฉพาะแค่สินค้านะครับ ลงทุนเฉพาะแค่เครื่องจักรขนาดเล็กแค่นั้นเองนะครับจากอื่นก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ฟรีตลอดชีพด้วยนะครับสำหรับ 10 ท่านแรกนะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่เซตโรงงานกันนะครับ สนใจก็ที่บอกไปนะครับ 062 56 56 68 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ ทำโกโก้พาวเดอร์ขายแบบนี้ได้เลย